Shoulder ครับแชมพูถุงเติมครับนี่ครับถือมาโชว์ด้วย
จ้ะ เออ
ก็เป็นอะไรที่ว้าวมากๆครับ เพราะว่า
ค่ะ
78% นี้ช่วยลดการใช้พลาสติกด้วย แล้วก็สำหรับใครที่มีขวดหัวปั๊มอยู่แล้วก็สามารถเอาไปเติมได้
อืม
ใครที่ไม่มีก็มีแบบฝาเกลียวสามารถใช้ได้ด้วย
ดูเราเป็นหนุ่ม eco อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับเพราะว่าก็เป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเราได้ใช้ Head and Shoulder เป็นผู้นำด้านการขจัดรังแคและความคัน แต่ก็ยังได้ช่วยโลกไปด้วยครับ เพราะว่าในช่วงนี้ก็จะมีถ้าซื้อ Head and Shoulder นะครับ ก็จะมีทุกๆทุกๆขวดเนี่ยครับก็จะทุกๆถุงเนี่ยก็จะมี 10 บาทไปช่วยสถาบันมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยด้วยครับ
อืมนะคะเชิญชวนสักนิดนึงให้มาใช้แบบถุงเติมกันจ้ะ
ก็ ครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับแฟนๆของโอ้นะครับแฟนๆที่ใช้ Head and Shoulder อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืม ใช้แชมพูถุงเติมแบบใหม่ที่แบบรักโลกด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เราได้ช่วยรักโลกกันด้วย แล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็เอาไปช่วยสถาบันมูลนิธิ สิ่งแวดล้อมไทยครับ
ช่วยประหยัดด้วยใช่ไหมคะ
ช่วยประหยัดด้วยเออ
แล้วก็ช่วยประหยัดการใช้พลาสติกถึง 78%ครับ
ประหยัดเงินในการซื้อด้วย
ประหยัดเงิน
ตังด้วย30 บาท
เออขวดละ 30 บาทเนาะ
ใช่จะ นอกจากประหยัดพลาสติกแล้วก็ประหยัดเงินด้วย
ประหยัด
เพราะว่าทุกขวดเนี่ยก็จะเราประหยัดไปถึง
อุ้ยลด
ถุง 30 บาท
สามทุกถุงทุกถุงทุกถุง30 บาท
โอ้ขอโทษคือทุกถุงเนี่ยครับก็จะประหยัดไปถึง
อ่ะถ้ายัง
30 บาทครับ
เออ
เออมารีรับเลยมารี้รับเลยมา
โอ
มาลี love เลยเพราะว่ามาลีเองก็เป็นคนที่
มารีรับเลย
ใช้ เวลาเราใช้ขวด Head and Shoulder พอถึงจะหมดเราก็ใช้น้ำเติมใช่ไหมครับ
มารีรับเลย
เออ
ก็
น่ารัก
ต่อไปเราก็ไม่ต้องแล้วครับ เราก็มีอะไรที่ช่วย
อ่ะส่ง
ลดทั้งพลาสติก แล้วก็ช่วยประหยัดเงินเราด้วยครับ
อ่า
เออ
เอาเมื่อกี้ไม่เอามาฝากให้เอา
เออ
อ่ะครับ
มา
อ่ะโอ้เห็นบอกว่า
ให้ยืมนะครับอย่าเอาไปนะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เอากลับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเดินทางไปต่างประเทศ
ครับผม
อ่ะอันนี้ไปประเทศอะไรคะ
เดี๋ยวเร็วๆนี้โอจะไปที่สิงคโปร์ครับก็จะมีการเปิดตัว
อืม
เป็นซีรีส์เรื่องหนังครับ เป็นหนัง Ring of Power ครับ
อ่า
ครับ ก็เป็นภาคต่อของ Lord of the Ring นะครับ โอก็จะไปที่สิงคโปร์ครับ ก็จะมีทั้งโอ้มี นักแสดงคนอื่นก็จะมีพี่อนันดาเอเวอริงแฮมน้องน้องใบเฟิร์นพิมชนกอะไรเงี้ยครับแล้วยังมีคนอื่นๆอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ดีใจไหมคะได้ไปงานต่างประเทศแล้ว
เออ
ดีใจครับ เพราะว่าไม่ได้ไปสักพักแล้วครับ
เอ
ก็
อ
คิดถึงครับการท่องเที่ยวทั่วโลก
เออ อืมอันนี้ถือเป็นงานต่างประเทศงาน
อันนี้เคยไปสิ
งานแรกเลยไหม
แรกหลังจากโควิดเลยไหม
งานแรกเลยครับ ยังไม่ได้ออกจากประเทศ
อืมอืม
ตั้งแต่โควิดใช่ไหม3 ปี
ครับ ตั้งแต่โควิดใช่ครับ
เออเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะว่าอ่ะถ้าไปน่าจะมีแฟนอินเตอร์เยอะ
เปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่
แฟนๆสิงคโปร์
ก็ตื่นเต้นครับดีใจที่จะได้ไป เพราะว่าเป็นงานที่ใหญ่มากๆแล้วก็เราจะมีโอกาสได้ไปดูตอนแรกของหนังด้วยครับ
อืม อื
เราเป็นแฟนหนังอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ม
เราเป็นแฟนหนังอยู่แล้วครับ
คือสิงคโปร์นี่ก่อนหน้านี้เคยไปแล้ว
อืม
เคยไปครับ
โปรโมทมีแฟนคลับอยู่ที่นั่นเยอะไหมฮะ
ก็มีนะครับมีแฟนคลับที่แบบชอบดูหนังโอละครอะไรเงี้ยครับ แล้วก็
อืม
ขอฝากละครไปด้วยได้ไหมฮะ
ได้สิทำไมถึงตอนคิวฝากละครแล้ว
ได้สิคะ ฝากเร็วจัง
อ๋อฝากเลย
กลัวไม่มีลืมไงกลัวลืม
ไม่ลืมไม่ลืมนะ
ตอนนี้คือเธอเนี่ยอีก5ตอนจะจบแล้ว
เออ
ถ้าไม่ดูจะเสร็จเลยฮะ
มันสนุกขนาดเข้มข้น
จะอะไรนะจะอะไรนะ
ต้องให้กำลัง
มันดราม่าเข้มข้น
มันจะเข้มข้น
ใจเนาะ
เลย
มากตอนนี้มันเข้มข้นมากใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูใน Netflix ได้ดูย้อนหลังได้ครับหรือว่าใครดูก็อยากให้ดูสดมากกว่าแหละจ้ะ
เออ เออ เออ
ดูใน3 พัทนะจ๊ะ
เออ
ตอนนี้คุณคาวเริ่มใจอ่อนมากแล้ว
เฮ้ยเอาได้ถามละครแล้วเนี่ยบวงสรวงละครปะเนี่ย
รู้ชื่อตัวละคร
ข่าวก็ใจอ่อนครับข่าวก็เจออะไรมาหนักครับข่าวก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วฮะ
เออ เออ
ฝากให้กำลังใจข่าวกับสายขิมด้วยนะครับ
เขาก็คิมเนาะสายขิม
เฮ้ย โอ้ขออนุญาตย้อนกลับไปที่เมอร์ไลออนสักนิดนึงหลังจาก
จ้ะ
มาเลยอ่ะ
ที่เขามีการประกาศกันว่าเออเรา
กลับไปสิงคโปร์
เออไปที่สิงคโปร์
จะไปอย่างเงี้ยแฟนคลับที่นู่นเขาจะแบบกรีดกราดกันยังไงมี DM อะไรมาหา
จริงๆอะผมก็ไม่เคยคิดว่าที่สิงคโปร์จะมีแฟนคลับแต่จริงๆโอ้เองเคยมีโอกาสได้ไปถ่ายหนังเรื่องนึงที่สิงคโปร์ครับแล้วก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองก็มีแฟนคลับที่สิงคโปร์แล้วก็ดีใจครับเขาบอกว่าเขาดูหนังอะไรเงี้ยครับดูละคร
อืม อืม เออ เออจริงๆอ่ะนอกจากการจะไปโปรโมทแล้วแผนเที่ยวต่อเลยไหมคะเพราะไหนๆก็ได้ไปเที่ยวแล้ว
ตอนนั้นหนังเรื่อง
แป๊บเดียวครับคงไม่กี่วันก็ต้องกลับมาเพราะว่ามีงานต่อ
อืม เออ
แผนว่าอยากทำอะไรบ้างไหมคะที่นู่น
แต่ก่อนผมเคยไปเที่ยวก็ ไปมันจะมีร้านสเก็ตบอร์ดที่ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยก็เคยไปเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มี ช้อปปิ้งมีกินอาหารที่เป็นแบบ local ของเขาอะไรเงี้ยก็อยากไปลองครับ
เออ เออเรา
แล้วรอบนี้จะเอาสเก็ตบอร์ดไปด้วยไหม
เออเอาไปด้วย
คงไม่เอาไปฮะ
เน้นกินเน้นกินเนาะเน้นกิน
ใช่ครับ
อยากบอกอะไร
เน้นกินเน้นดูหนังฮะ
อ่
เออ
อยากบอกอะไรแฟนๆที่สิงคโปร์ไหมคะจะได้เจอกัน
า
ให้รอยังไงบ้าง
แล้ว
เออ
ก็ฝากแฟนๆที่สิงคโปร์รอต้อนรับโอด้วยนะครับผมครับ
เออไปฟงไฟมาแน่นะ
เคย
สนามบินต้อง
แตกนะ
ป้ายไฟไม่มีป้ายกระดาษก็ยังดี
<laughs> โอ้
ไม่ก็ได้ eco ไงเราแบบ
ไม่แล้วคราวที่ไป
เออ
eco ละ
ตอนที่ไปเขามี
มันเป็น eco เข้ากับ Head and Shoulder ช่วงนี้ด้วย
เออ
แชมพูถุงเติมเนี่ยก็จะประหยัดเหมือนป้ายไฟที่เป็นป้ายกระดาษ
เออ
อย่างคราวที่ไปมันมีของฝากแฟนคลับอะไรมาให้บ้างไหมแฟนคลับมีอะไรมาให้ครับ
แฟนคลับแบบให้ของเรา
ไม่มีนะครับไม่ได้ให้อะไรเลยก็มีถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับแล้วก็แจกลายเซ็นบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเค
เออ
แค่มาหาก็ดีใจแล้วเนาะ
แค่มาหาก็ดีใจแล้วครับ
อืม
เออ
อ่ะเห็นว่าสุขภาพไม่
หาย
ต้อง
ค่อย
หายหายดีหรือยังเอวอ่ะ
กายภาพอยู่เหรอฮะ ต้องกายภาพอยู่
อ๋อครับก็มีบ้างครับเพราะว่าตอนเด็กๆก็เล่นสเก็ตบอร์ดแบบเมามันไปนิดนึงครับก็จะมีปวดหลังอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ไอ้ที่เราไปผิดคิวตอนนี้นี่ยังต้องทำกายภาพอยู่
ล่าสุดเห็นว่ายังไงเออ
ตอนไหนนะพี่
ในหนังอ่ะขุนพันธ์บ้าที่ไปผิดคิว
ก็มีด้วยครับเพราะว่ามันจะเจอแบบ คิวบูอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะครับบางทีเราก็
เออ
warm ไม่พอหรือว่า warm เส้นไม่พออะไรเงี้ยครับแบบลุกขึ้นไปก็เจอแบบ
อืม
คิว action เลยบางทีโอก็ warm น้อยก็อาจจะมีการอักเสบได้
ตอนนี้ยังต้องรักษายัง
อืม
ก็ช่วงนี้ก็ ออกกำลังกายแล้วก็กายภาพครับ
อืมมันหนักขนาดไหนโอ
ต้องบ่อยๆ
มันก็ดีขึ้นนะครับจริงๆหลายเดือนที่ผ่านมาก็หนักเหมือนกันครับก็ปวดแต่ว่านี่ดีขึ้นเยอะมากแล้วครับ
อืม อืม
มันปวดแบบไหนฮะแป๊บเลยหรือ
มีไปพบคุณหมอไหมคะ
ปวดแป๊บจ้ะ
ว่ายังไง
เออปวดไป
ไปพบคุณหมอ
คืออยู่ดี
แป๊บเดียว
อะไรอย่างงี้ไหม
ก็แป๊บมาเหรอ
ไม่ได้ปวดแป๊บๆนะปวด
แป๊บเดียว
มันแป๊บมันแป๊บ
แป๊บ
มันแป๊บอะพี่เอวแป๊บเอวแป๊บ
เออ get
อ๋อเป็นอย่าง
ได้ปรึกษา
เออ
ไม่
คุณหมออะไรอย่างงี้ไหมคะพี่โอ
นั้น
ปึกไปครับ
เออ
หมายถึงว่ามันอยู่ๆมันก็ปวดขึ้นมาหรือว่าต้องทำอะไรถึงจะปวดอ่ะมันแบบว่าจี๊ดขึ้นมาเองเงี้ย
เอาดีๆถามดี
อ๋อส่วนใหญ่มันจะตอนนั่งครับนั่งนานๆ
เออเออ อ๋อนั่งนาน
อันนี้คือเขาวินิจฉัยว่ามันเป็นโรคภัยอะไร
เออยังไงอ่ะ
ยังไง
ก็คือเป็นแบบเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมันอักเสบด้วยใช่
แต่ไม่ถึงขั้นอะไรหมอนรองกระดูกทับเพราะมันข้างหลังมันก็น่าอันตราย
ก็อาจจะมีบ้างครับเพราะว่าเราก็ใช้มันหนักครับแต่ว่ามันก็คืออยู่ในการเรื่องของการแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อไปช่วยเขาด้วย
เราต้องเบาไหมกับสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสะสมมาตั้งแต่นานแล้ว
เบาครับก็ไม่เล่นแล้วครับตอนนี้วางดูไว้ก่อน
วางดู
เดี๋ยว
เฉยๆ
สมบูรณ์แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นใช่
คือไม่เล่นเลยวาง
ไม่เล่นเลยครับเพราะว่ามันอาจจะไปทำให้อักเสบเพิ่มได้
ไม่ได้เล่นมานานแล้วหรือยัง ไม่ได้เล่นมานาน
ไม่ได้มานานแล้วหรือยัง
ไม่ได้เล่นมันสักพักแล้วครับ
แขวนล้อเนาะแขวนล้อ
แขวนล้อเหมือนแขวนนวม
มองแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างคะแบบเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็คิดถึงมันครับแต่ก็รู้ว่าถ้าเรารักษาดีๆมันก็กลับมาได้ครับแต่ก็เราก็พยายามช่วงนี้ก็ save ตัวเอง
อันนี้หมอสั่งห้ามหรือห้ามตัวเองว่า
ห้ามตัวเองนี่แหละครับหมอก็บอกว่ายังไม่อยากให้ไปเล่นด้วยเพราะ
มันกระแทกอยู่
ใช่มันกระแทก
แล้วมันกระทบเรื่องการใช้ชีวิตอื่นๆอีกไหมครับพี่โอ
มันทำให้การใช้ชีวิตลำบากไหม
ก็ตอนแรกๆก็ยอมรับว่ามันกระทบครับแต่ตอนหลังมันก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราทำตามที่หมอบอกแล้วเราก็ดูแลตัวเอง
อย่างก่อนหน้านี้ทำอะไรไม่ได้บ้างอย่างเช่นแบบอาจจะยืนยืดหรืออะไร
ผมจะไม่ยกของหนักผมจะไม่ยกของหนักก็จะไม่นั่งอะไรไม่นั่งนาน
พี่ยกทุกวัน
พี่ยกอะไร
ยกของหนักทุกวัน
นั่งนานใช่ครับนั่งนานก็ไม่ดี
ต้องมีท่าแบบต้องนั่งถูกท่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีท่าบริหารท่ายืดอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าเราอะไรเราพังเร็วไหม
อะไร
เสื่อมไว้อะไรพัง
ใช่ฮะอะไรมันก็ไปแล้วครับเพราะว่าเราเองก็ใช้หนักมากเลยเพราะว่าเราเล่นสเก็ตมาเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เพื่อนๆพี่ๆที่เล่นก็มีบ้างไปกันบ้าง
แต่เรายังไม่
มองว่าตัวเองแก่ไหม
ฮะ
มองว่าตัวเองแก่
ก็มันมีความรู้สึกนั้นนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเพราะมันก็มีเพื่อนๆที่เป็นมันก็ต้องใช้เวลาในการฮิลครับ
แล้วหมอบอกได้บอกไหมครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะ 100% เต็มอะไรเงี้ยจะหายแบบ
ประมาณปีหนึ่งครับ
อดทนเอาอีกหน่อย
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น
อีกปีหนึ่งจะหาย
โอเค
โอเค
คือเธอ
ฝากแล้ว
คือเธออีกสักทีนึง
คือเธอ
จบละ
ติ้งดี
เริ่มเลย
คือเธอนะครับตอนนี้อีก5ตอนก็จะจบแล้วนะครับก็อยากฝากให้แฟนๆของโอ้แฟนๆของยาย่าอย่าลืมติดตามกันเยอะๆครับช่วงนี้ก็ คุณข่าวก็จะใจอ่อนแล้วล่ะก็ฝากไว้ด้วยฝากให้กำลังใจทั้งโอ้แล้วก็ทางย่าด้วยครับก็เป็น แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยเพราะว่ากระแสในออนไลน์ดีมากๆแล้วก็คนดูเยอะมากก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่แบบสนับสนุนพวกเราสนับสนุนละครเราอะไรเงี้ยครับ
love scene ฮะตอนเริ่มเรื่องแบบดุเดือดมากจะมีให้เห็นอีกไหมฮะ
love scene เหรอครับ
หลังจากนี้
หลังจากนี้
ก็จะมีครับมีครับ
ดูเดือดไหม
ดูเท่าตอนแรกๆ
อาจจะไม่ดูเดือดเท่าตอนแรกแต่มีความหวานกว่า
แล้ว soft ลงแล้ว
ยาย่าถึงกับต้องไปบอกณเดชน์เลยนะว่าแบบเรื่องนี้มันนะก็ไม่อยากให้ณเดชน์ดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แบบตั้งตัวให้ทันนะยาย่าบอกเลยว่าตั้งตัวให้ทันนะ
อุ้ยมันขนาดนั้นเลย
ครับพี่
พอเรารู้แล้วเรากดดันไหม
เกรงใจแบร์เหรอ ก็เกรงใจแต่ว่ามันก็เราก็ต้องทำงานไงเราเห็นงานสำคัญไง
แต่ไม่มีไลน์มาแซวมาอะไร
ไม่มีครับเราก็รู้อยู่แล้วเรานักแสดงเราก็
อย่างยาย่าบอกณเดชน์อย่างเงี้ยแล้วเรามีบอกไหมฮะ
เอาตอนเจ็บอ่ะ
บอกน้องครับ ไม่ได้บอกฮะ
แล้วเขาดูไหมคะเขาดูไหม
แต่ผมไม่ซ้อมกับเขาปกติก็จะซ้อมกับเขา
อ๋อเรื่องนี้ไม่ซ้อม
ต่อบทไม่ต่อบท
แล้วเขาดูไหมเขาได้ดูไหมเขาดูไหม
เขาดูเขาเป็นแฟนละคร
เขาว่าไงบ้าง
เขาบอกเขาชอบมากเขาชอบแบบไม่เคยเห็นโอในลุคนี้แล้วก็น้องเขาก็เป็นแฟนคลับยาย่าอยู่แล้วเขาก็ติดตามยาย่า
ตอน love scene เปลี่ยนไหมคะกอให้เร็วขึ้นไหมคะ
ดู
กอ
ละครกอไม่ได้
speed
ดูใน Netflix ดูใน Netflix ดูใน Netflix
Netflix เขามี forward หรืออะไร
ดูแย่แล้ว
วิดีโอนะวิดีโอ
เขาข้ามไหมเขาข้าม scene
ไม่ข้ามเขาชอบเพราะว่า
วน loop ดูวน loop ดู
ไม่ถึงกับวน loop แต่ก็ไม่ข้ามไงไม่ข้ามยังมีอีกอย่างพี่อยาก
ยังไง
ภาพยนตร์ฮะ SixCharacter ครับ SixCharacter ครับก็เป็นภาพยนตร์ของโอกับอาจารย์ครับหม่อมน้อยครับแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงมากฝีมือหลายคนพี่เจี๊ยบสักกลาดพี่แพนเค้ก พี่แต้วณฐพรพี่แอฟทักษะออนอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีนิวชัยพลมีฮัท คือเป็นภาพยนตร์ที่เราซ้อมกันมาแบบนานมากๆครับเป็นปีเลยครับแต่เราถ่ายกันแค่10 วันเอง ก็เป็นการซ้อมที่เข้มข้นแล้วก็โอบอกเลยว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่โอภูมิใจมากๆไม่อยากให้แฟนๆภาพยนตร์ของโอแล้วก็ของหม่อมน้อยพลาดเรื่องนี้เด็ด
ปล่อย teaser ออกมานี่คนก็คือตั้งตารอแล้ว
ใช่ครับพี่ก็ ต้องบอกเลยว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็แบบซ้อมเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆครับแล้วก็ มันมีความพิเศษคือบทเนี้ยก็เป็นบทประพันธ์ที่มีมานานมากๆแล้วครับแล้วหม่อมก็เอากลับมาทำอีกครั้งมาเรียบเรียงใหม่อีกครั้งก็อยากให้ทุกคนได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ SixCharacter ครับมายาพิศวงจ้ะ
โอเค เก่งมาก ฉันอยากดู
คนนี้บอกว่า
แต่มันกอไม่ได้
แต่มันกอไม่ได้
โอ้นะ
โอ้ขอโทษ
ต้องเดินหน้า
แม่